สวัสดีค่ะ ช่อง Natwanan and Family นะคะ วันนี้เราก็พามาเที่ยวที่ตลาดพระเงินนะคะ มาดูบอนต่างๆนะคะ ตอนนี้เขาก็กำลังนิยมนะคะ ทั้งบอนทั้งไม้ด่างต่างๆเลยนะคะ ชมกันเลยจ้า
ต้องกลับไปดูว่าเราเอาอะไร เมืองไทยไม่เป็นแบบนี้
อันนี้เป็นร้านแรกที่เราลงจอดเลยนะคะ จะอยู่ตรงทางเลี้ยวแรกพอดีเลย จะเป็นร้านนี้จะมีขายต้นไม้ด่างๆหลายอย่างนะคะ สังเกตนะคะ ตอนนี้ไม้พวกไม้ใบประดับใบด่างใบมีลวดลายราคาไม่เบาเลย ราคาแรงๆทั้งนั้น แต่ตัวถูกก็มีนะคะตัวถูกมี
มาซื้อตอนเขาฮิต
มันไม่ลง
ต้นนี้นะคะจะเป็นบอนเสือพราง นี่จะเป็นต้นขนาดกลางนะคะ ไม่ใหญ่ เห็นอีกร้านหนึ่งอ่ะใหญ่มาก เอ๊ะหรือมีต้นแม่พันธุ์อยู่ข้างในไม่รู้ ร้านนี้สวยมากเลยนะคะ ต้นไม้เขาอะ
แล้ว
แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบอนุบาลอยู่ เขาจะมีโซนด้านในอะค่ะ สวยแบบมีต้นไม้แปลกๆเพียบเลยนะคะ
แต่พอนั่นมาก็มี
ไปติดตามชมเลยค่ะ
เราก็จะมาลองเล่นดู
อุ้ยนี่ อันนี้น่าจะเป็นบอน
ก็บอน
นี่โอ้โหดูอันนี้เด้ ใช่ไหมใบที่เราต้องมีต้องเป็นใบแบบนี้ไหม
ใช่ใช่ ใหญ่อย่างนี้ด้วย
ของเรามีแต่ใบเล็กๆ
ไม่ใช่มีแต่ใบเล็กของเราก็ใบใหญ่แต่ว่าเราไม่ได้ลงกระถางใหญ่ไง ตอนเอามาจากกระหมวยนี่เลยนะ นี่เลยนะตอนที่ป้าหยิบมา แล้วพอไอ้ตัวใบใหญ่มันเลี่ยงไปขึ้นใหม่ก็เลย
ใช่ เข้าไปชมได้ไหมคะ
ถ้าเอาไปวันไหนเนี่ยมันสี่หนึ่งสองสามสี่ใบละสี่ใบ
อ่ะมันเป็นอย่างนี้แล้วก็โกหมดก็ขุดอันเล็กๆให้
ใช่ แต่ที่ไอ้ล็อตที่อยู่หน้าบ้านน่ะ ขุดใหญ่เลย
โอ้อันนี้อะไรอ่ะ
ขุดใบใหญ่เลย
ดำตรงกลาง นี่ไงไอเนี่ยเมื่อกี้ป้าที่เราเห็นต้นเล็กอ่ะนี่แม่พันธุ์
เออ
นี่เห็นว่า
อุ้ย ใบอะไรสีเหลืองเหมือนจะตาย
นี่ไง
แต่สวยสีส้มก็มี
แพงกว่า
อุ๊ยร้านนี้มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
ตัวนี้แพง
ถ้าเกิดมีคนชอบนะคะ จะแนะนำร้านนี้ให้นะคะ เป็นทางเลี้ยวแรกนะคะ พอเลี้ยวโค้งไปแล้วเนี่ย
ที่
แล้วก็มองซ้ายมือนะคะ จะอยู่ประมาณล็อกที่ 3ที่ 4 นะคะ
ป้าแต่ว่าอันที่ป้าอยากได้มันไม่เห็นจะมี
ลองเข้าไปดูจะสวยมากเลย ร้านเขาเหมือนเป็นร้านที่แบบว่าปลูกเองอย่างเงี้ย มีแม่พันธุ์เองเงี้ย เขาน่าจะปลูกเองเยอะมากเลย
โอ้ยอยู่บ้านนี่ไม่ไหวนะโอเค
ตัวนี้ใบมันจะแข็งแล้วก็น้อย
โซนตรงนี้จะเป็นโซนหลังร้านเขานะคะ
มันหน่อยสิแหละ
ไม่ใช่หน้าร้าน จะเป็นต้นไม้ที่อยู่ข้างหลังร้านเขา เราต้องเดินเข้ามาลึกๆถึงจะเห็นนะคะ
ยี่ห้อมันเป็นอันนี้เลยเนี่ยมันแบบเป๊กเลย
มันไหลลงมามันฉีก
ป้าดูมอนมอนมอน
เป็นเบอร์1ไอ้เบอร์2ตัวนี้
อืม
ใบจะใหญ่
มอนด่าง
จะฉีกให้ฉีกเข้าไปถ้าตัวนี้ตัวนั้นมันจะฉีกแบบเส้นน้อย
ห้ามจับใบ
อืม
ๆลายมันจะงามกว่า
แม่นอยู่ใบมันสีเรียวๆใส่หน่อย
เนี่ยเหรออันนี้เหรอ
อืม
150
ไม่ใช่อโลฮานะเป็นไอ้นั่น
อันนี้เท่าไหร่อะคะ
เขียนราคา
นะคะเนี่ย
เหลืออยู่แค่นี้แหละก็เลยไม่
ไอ้บอลเท่าไหร่เนี่ย
ครับยังไม่ได้ขายเลย อันไหนจ๊ะ
นี่
150
อ๋อเหรอ
สตรอเบอรี่สตาร์
สตรอเบอรี่ปะอะไรนะ
สตรอเบอรี่สตาร์
สตรอเบอรี่สตาร์
มันมีข้างหน้าที่มาใหม่อยู่นะ
อันเดียวกันหรือเปล่าตรงนั้น
อันเดียวกันแต่ไซส์สวยๆมันมาใหม่ข้างหน้าด้วยนะ
อ๋อ ไอ้ที่ใส่ถุงถูกป่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อนั้นนึกว่าขายแล้วไงยังใช่ไหม
ยังสตรอเบอรี่เหลืออยู่ใช่ไหมข้างหน้า
อ๋อ
เพิ่งมานะ40 ต้นจะหมดแล้ว
โอ้นี่ กูจ่ายของเนี่ยหนี้หมดแล้วนะมึงถ้ากูคิดตังค์เย็นเนี่ยนะหนี้ไม่มีแล้วนะถามให้กัน เอ้าส่วนตัวกับเงินล้านก็คนละอันกันดิโอ้ยตายหาเลยกูรวมทั้งหมดตัวเลยเนี่ย เออ ไม่มีไม่มี
อันเดียวกันใช่ไหมคะ
แล้วอย่าหยวนหยวนแล้วมันหยวนอีก
อันนี้สตรอเบอรี่อะไรเนี่ย
สตรอเบอรี่ มีต้องเป๊ะเป๊ะนะจริง
สตรอเบอรี่สตาร์
คุณ อันนี้กูกับพี่กับน้องหนูก็เป๊ะนะ หยวนหนูบางเรื่องแต่เรื่องอันเนี้ยหนูเป๊ะอยู่มาใช้ตังก่อนพี่อุ้ม แต่มันยืมได้ แต่อันเนี้ยสวยจริงนะเนี่ย สวย
อะไรอะวะ
อืมไม่เห็น
อะไรมึงจะมาเอาอีกเหรอ
ก็เขาทำแล้วไง
โอ้โหเข้าไม่ได้
ร้านนี้จะคนละร้านแล้วนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ตรงแถวแถวสี่แยกแรกอะทางเลี้ยวแรกๆเลยอะเราจะเดินสับไปสับมา ทางด้านหน้านะคะ ส่วนมากจะเป็นบอนน่ะเยอะ แต่ถ้าเป็นข้างในลึกๆแล้ว ไม่ค่อยมีค่ะ
ซุปเปอร์เรด
จะเป็นไม้แบบอื่น
ออมชมพู มีแก้วสารพัดนึกมีใบแหลม พอเปลี่ยนสายตาในการมองก็ จะเห็น ความงามของแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกัน
ต้นนี้คือโพเจ็ดสีนะคะ หรือโพทะเลดา
เสืออะไรไม่รู้ว่า คุณไม่ถ่าย
เออเสือพรางปะ เสือพราง
จะเป็นต้นเล็กๆนะคะ เขาใช้วิธีชำกิ่งเอานะคะ จะเป็นต้นเล็กๆ น่ารักน่ารัก ที่เราเห็นเมื่อกี้มันจะเป็นต้นใหญ่มากเลย มีใหญ่กว่านั้นอีกนะคะ แต่ว่าเป็นร้านอื่นไม่ใช่ร้านนี้ เขาเขียนว่าบอนบราซิลนะคะ แต่ว่าเรามองไม่เห็นความเป็นบอนเลย มีแต่ก้านยาวๆขึ้นมา
อุ้ยอย่างสวยอะ
ราคาก็ไม่เบาเลยนะจ๊ะ
อีเหนานะจ๊ะอีเหนา
เหมือน
ชื่ออะไรนะ
เหมือน
คุณน้า10,000นี่อะไรนะชื่อ
เขาเรียกอะไร
ทราย
ชายชน
ทรายชนทรายชน
ชายชนชายชน
หน้าใบโอเค
ถ้าเอาส่งก็ได้330ฮัลโหลหนูไปส่งไอ้หนูยัง ไปเลย